สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะมาแกะกล่องรีวิว มอเตอร์รุ่นธรรมดากับมอเตอร์รุ่น Arrow by Commando ให้เห็นกันชัดๆ จุดต่อจุดไปเลยนะคะ ว่ารุ่นไหนดีกว่ากัน อันนี้เป็นกล่องด้านนอกนะคะของรุ่นธรรมดานะคะ และนี่เป็นกล่องแพ็กเกจของ Arrow by Commando นะคะ เห็นได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวเราเริ่มมาแกะกล่องรีวิวกันเลยค่ะ จูนจะขอแกะรุ่นธรรมดาก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้แกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นความต่างของ body กันอย่างชัดเจนเลยว่ารุ่นไหนดูดีกว่ากันใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวจูนจะมาแนะนำรูปร่างภายนอกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดดูด้านในเนาะ ภายนอกอันนี้นะคะก็คือจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เลย เป็นตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้รุ่นธรรมดาเยอะมากๆเลยนะคะ เปรียบเทียบกับตัว Arrow by Commando นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นของทางเราเท่านั้นนะคะที่นำเข้ามานะคะ นี่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดูหรูหรามากกว่า แล้วก็จะดูออกได้มาตรฐานนะคะ อิตาลีมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราขอแนะนำอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องกันเลยนะคะ รุ่นธรรมดานะคะจะมีรีโมทนะคะให้สามตัวค่ะ แบบนี้ เป็นแบบนี้ที่เปิดที่ปิดนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นแบบเลื่อนเปิดปิดได้นะคะ ของรุ่นธรรมดานะคะ ให้สามตัวนะคะ ตัวนี้ เป็นรุ่นที่มีมีน็อตนะคะ ต้องคอยเปลี่ยน เปลี่ยนแบตแล้วก็ไม่ได้กันน้ำนะคะ ตัวนี้รุ่นธรรมดา เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ Arrow by Commando กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ มีรีโมทให้สามตัวเช่นกันค่ะ แต่ว่าอยู่ในกล่องแพ็กเกจอย่างดีนะคะ เรามาแกะดูด้านในกันเลย จะเป็นรีโมททรงกลมนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Commando ด้วยนะคะ ตอนนี้ตรงกลางแบบนี้นะคะ สีเทาค่ะ หรูมากเลย เป็นรีโมทเฉพาะนะคะ ใช้กับรุ่นอื่นไม่ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ไร้น็อตไร้สนิมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดานะคะ มีจะมีน็อตนะคะ จะเกิดสนิมได้ง่าย แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ หมดปัญหาเรื่อง เรื่องน็อตที่มีสนิมไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็กันน้ำได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมาในกล่องแพ็กเกจอย่างดีนะคะ แล้วก็มาต่อเรื่องของกุญแจปลดล็อกกันบ้างนะคะ ของรุ่นธรรมดานะคะ ก็จะเป็น เป็นแบบนี้ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ เป็นกุญแจปลดล็อกที่ดอกใหญ่มากนะคะ จะพกพาลำบากนะคะ เพราะว่าเราต้องพกพาไปกับตัวรีโมทอันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้เอามาไขได้ทันท่วงทีนะคะ แต่ว่ามันดูใหญ่แล้วก็เทอะทะมากเลย ถ้าเปรียบเทียบกับ Arrow by Commando นะคะ อันนี้เล็กกระทัดรัดค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ ตัวนี้ ใช้สอยสะดวกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องชุดยึดฐานของมอเตอร์กันต่อนะคะ ถ้าเป็นของรุ่นธรรมดานะคะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตแกะให้ดูด้านในนะคะ ความแตกต่าง ถ้าเป็นชุดยึดน็อตของตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นพุกแบบไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ อันนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงชุดยึดต่างๆนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Arrow by Commando นะคะ เดี๋ยวจูนจะแกะให้ดูนะคะ ถ้าเป็นของ Arrow นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กอย่างหนาค่ะ เป็นเหล็กแท่งเลยนี่ อย่างหนา แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวจูนเปรียบเทียบให้ดูเลย ด้านนี้เป็นของรุ่นธรรมดานะคะ นี่ด้านนี้เป็นของรุ่นธรรมดา จะเห็นว่ากองแกงมากเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Arrow by Commando นะคะ ตัวนี้ เสียงดังฟังชัด นี่ค่ะ ตัวนี้คือแบบว่ากระลองกองแกงมากนะคะ นี่ นี่ค่ะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของแผ่นเพจนะคะ เดี๋ยวจูนขอแนะนำเป็นของรุ่นธรรมดาก่อนนะคะ ตัวนี้ แผ่นเพจธรรมดาตัวนี้นะคะ ก็เหมือนแผ่นเพจทั่วไปเลย นี่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ไม่ได้ไม่เหมือนแบบไม่ค่อยได้มาตรฐานนะคะ ตัวนี้ ถ้าเราออกแรงบิดหรือว่าออกแรงงัดอะไรเงี้ย ก็สามารถงอได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นของ Arrow by Commando นะคะ ตัวนี้เราออกแบบมาอย่างพิเศษนะคะ คือเป็นแผ่นเพจแบบกันโยกค่ะ นี่ เป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่ามีความหนากว่า แล้วก็มีจุดยึดที่แข็งแรงกว่านะคะ แบบนี้นะคะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เป็นของรุ่นธรรมดานะคะ ฝั่งนี้เป็นของ Arrow by Commando ค่ะ เกรดวัสดุคนละเกรดกันเลยนะคะ แล้วน้ำหนักก็ต่างกันด้วย รุ่น Arrow by Commando เป็นแบบกันโยกนะคะ เพราะว่าเราสั่งผลิตแบบพิเศษนะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของตัวแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นของรุ่นธรรมดานะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นแม่เหล็กแบบพลาสติก นี้ ตัวแม่เหล็กนะคะจะอยู่ด้านในค่ะ แต่ว่าด้านนอกนะคะเป็นพลาสติก แล้วก็ตอนที่ลูกค้าไปติดอะค่ะ อันนี้ลูกค้าต้องไปตั้งค่าเองนะคะว่าด้านไหนอยู่ฝั่งสูง ด้านไหนอยู่ฝั่งต่ำ อย่างนี้นะคะ อันนี้เขาจะติดแบบสูงต่ำนะคะ เป็นแม่เหล็กสูงต่ำนะคะ ตัวของตัวธรรมดานะคะ ส่วน Arrow by Commando นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กทำมาพิเศษค่ะ จะบอกสถานะของของด้านเปิดและด้านปิดไว้อย่างชัดเจนนะคะ โอ พี คือติดไว้ด้านเปิดนะคะ ส่วน ซี แอล ให้ติดไว้ด้านปิดค่ะ นี่ค่ะ เขาจะบอกสถานะชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของมอเตอร์ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลการติดแม่เหล็กตัวนี้นะคะ แบบสูงหรือแบบต่ำเลย เพราะว่าตัวเนี้ยเขาติดในระนาบเดียวกันได้เลยค่ะ ใช้กับมอเตอร์ Arrow by Commando นะคะ เพราะว่ามอเตอร์เขาจะเป็นระบบอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตแกะเปิดกล่องด้านในนะคะ ฝามอเตอร์นะคะ ให้พี่ๆทุกคนดูนะคะ อันนี้จูนก็ได้แกะด้านในมาให้พี่ๆทุกคนดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนจะเปรียบเทียบไปทีละจุดเลยนะคะ ว่ามีส่วนไหนแตกต่างกันบ้างนะคะ สองรุ่นนี้นะคะอ่ะเราขอพูดถึงรุ่นธรรมดาก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเรามาดูที่คอยมอเตอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นคอยที่ไม่มีการดัดแปลงมาเพื่อระบายความร้อนนะคะ แต่ถ้ามาดูของ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าคอยตัวนี้นะคะทำมาอย่างพิเศษค่ะ คือมีวัสดุระบายความร้อนนะคะ ก็คือตัวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ช่วยระบายความร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ทำงานหนัก เขาจะระบายความร้อนได้ดีกว่ารุ่นธรรมดานะคะ มาดูถึงเรื่องของ limit switch กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าของ รุ่นธรรมดานะคะ จะเป็น แบบแม่เหล็กธรรมดานะคะ แต่ว่าของ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบอัจฉริยะนะคะ เขาจะมีที่ตรวจจับนะคะ อยู่ตรงกลางแค่ตรงนี้เท่านั้นค่ะ จะทำให้ เวลาติดตัวแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ไม่ต้องติดแบบสูงต่ำค่ะ ติดให้เทียบเท่ากันได้เลยนะคะ เขาจะจับจับระยะของเขาเองว่าตัวไหนเป็นตัวเปิดและตัวไหนเป็นตัวปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว capacitor กันบ้างนะคะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตขึ้นรูปไว้นะคะ ทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Arrow by Commando นะคะ เพราะว่าตัว Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ เขาอยู่ด้านในตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอพูดถึง capacitor นะคะของรุ่นธรรมดากันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะใช้ capacitor นะคะ สิบหก ยู ค่ะ แต่ capa ของเขานะคะจะเสื่อมสภาพไวมากเลยค่ะ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าเปิดฟังก์ชัน slow นะคะ จะทำให้ capa ตัวนี้นะคะ เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติค่ะ แต่ว่าเรามาดูเปรียบเทียบกันของ Arrow by Commando นะคะ ตัวนี้ capa นะคะจะใช้แบบที่มีคุณภาพสูงค่ะทำให้ตัวนี้นะคะเป็นฟังก์ชัน slow นะคะ จะทำให้ capa ไม่ค่อยเสื่อมสภาพนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้อง เปลี่ยน capa บ่อยๆ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมอเตอร์ไม่หมุนอย่างนี้นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับตัว capacitor ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแผงวงจรของรุ่นธรรมดาและรุ่น Arrow by Commando กันบ้างนะคะ จูนขออนุญาตขึ้นรูปไว้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ รุ่นธรรมดาและ Arrow by Commando นะคะ ตรงนี้นะคะ รุ่นธรรมดานะคะ คือมี dip switch นะคะ ทั้งหมด แปด dip ค่ะ ฟังก์ชันนะคะ ตามลำดับในคู่มือได้เลยนะคะ มี volume ให้ปรับนะคะ สาม volume ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ การเดินสายและการเข้าสายนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นสายที่ค่อนข้างคุณภาพต่ำนะคะ ตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าการเดินสายนะคะนี่ เป็นสายที่มีคุณภาพแล้วก็มียางหุ้มให้ด้วยนะคะ จะไม่ใช่สายเชื่อมต่อจากอุปกรณ์หนึ่งไปอีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะ แต่มีการเข้าสายที่เป็นระเบียบแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ข้อเสียของเขานะคะ จะไม่มีช่อง ground นะคะ หรือว่าช่องสายดินนะคะ แต่ว่ารุ่น Arrow by Commando นะคะ ตัวนี้จะมีนะคะ แล้วก็จุดเด่นๆพิเศษของเขาเลยนะคะสำหรับ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ ตัวบอร์ดของเขาที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตหันให้พี่ๆดูนะคะ บอร์ดของเขาตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นแนวดิ่งนะคะ แต่ลักษณะพิเศษของเขานะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ค่ะ นี่ อย่างนี้ได้เลย เวลาเราปรับตั้งค่านะคะ สามารถปรับตั้งค่าผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราปรับตั้งค่าเข้าสายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถดันเก็บกับที่เดิมได้ค่ะ แล้วก็ล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีฝาครอบให้ด้วยอย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการปลดล็อกมอเตอร์กันบ้างนะคะ ถ้าเป็นของรุ่นธรรมดานะคะ ตัวนี้เวลาเราปลดล็อกเราต้องใช้ตัวกุญแจปลดล็อกนะคะ ตัวนี้นะคะ ไขเข้าไปนะคะ ตรงนี้แล้วก็ง้างตัวปลดล็อกนะคะออกมา ซึ่งถ้าในกรณีที่เราใช้งานไปนานๆนะคะ ตัวปลดล็อกตัวนี้นะคะ มันจะดึงออกได้ยากมากเลยนะคะสำหรับถ้าเป็นแรงของผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ กุญแจนะคะจะเป็นขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ แล้วก็การปลดล็อกนะคะทำได้โดยง่ายมากๆค่ะ ผู้หญิงก็สามารถออกแรงทำได้นะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตสาธิตให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นกุญแจปลดล็อกนะคะ จะเป็นแบบนี้ การปลดล็อกนะคะก็ให้เสียบตัวกุญแจนะคะเข้าไปนะคะในเบ้าแบบนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ นี่ให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ง้างออกมา แบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าขนาดยังไม่ได้เกิดการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็ง้างเข้าง้างออกได้ลำบากนะคะ ถ้าเวลาเราปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็ดันกลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ไขกลับแบบนี้ แบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของรุ่น Arrow by Commando กันบ้างนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราใช้กุญแจตัวเล็กตัวนี้นะคะ ไข รุ่น Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ จะออกแบบมาเพื่อล็อกสองชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ ให้เราดันตัวปิด ปิดเบ้ากุญแจนะคะ ขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ พอเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็หมุน หมุนเบาๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ดันดึงกุญแจออกมานะคะ แล้วก็หมุน หมุนสองทีนะคะ นี่ แบบนี้ เท่านี้ก็เป็นการปลดล็อกมอเตอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าเราจะหมุนกลับนะคะ หมุนตัวนี้กลับคืนมาได้เลยค่ะ สองทีเหมือนกัน มันจะมีสถานะบอกแบบกึกกึกอย่างนี้นะคะ คือตัวนี้หมุนได้ง่ายมากเลยค่ะ เนี่ย แบบลื่นไม่ต้องออกแรงเลยค่ะตัวนี้นะคะ ถ้าเราหมุนกลับสถานะเดิมแล้วนะคะ ก็ให้เราเสียบตัวกุญแจตัวนี้นะคะ แล้วก็หมุนกลับที่เดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปิด ปิดเลื่อนลงได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ มอเตอร์ก็จะล็อกเรียบร้อยแล้ว ข้อแตกต่างสำหรับสองรุ่นนี้นะคะ รุ่นธรรมดานะคะ เวลาปลดล็อกแล้วนะคะ แล้วเราลองมาเข็น เข็นเจ้าตัวเฟืองด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเฟืองค่อนข้างฝืดนะคะ เพราะว่าตัวด้านในนะคะของเฟืองขับตัวนี้นะคะ เป็นไนลอนนะคะ ก็คือเป็นพลาสติกนั่นเองนะคะ ทำให้การหมุนหรือว่าบางทีตัวนี้ค่ะ อาจจะทำให้มอเตอร์ฝืด ก็เป็นได้นะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าการเข็นมันเข็นได้ยากมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ อันนี้เราได้ปลดล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นได้ว่าการเข็นลื่นมากกว่านะคะ นี่ ลื่นมาก แทบไม่ต้องออกแรงเลย แต่ถ้าตัวนี้นะคะ จูนใช้มือเดียวไม่ไปนะเนี่ย ต้องใช้สองมือเลยนะคะ เพราะว่าตัวเฟืองขับด้านในตัวนี้ค่อนข้างฝืดมากๆนะคะ ส่วนเฟืองขับด้านในของ Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ เป็น Reinforced Nylon Dupont ค่ะ จะได้คุณภาพที่สูงมากกว่า รุ่นธรรมดานะคะ ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะ มาในส่วนเรื่องของการรับประกันสินค้านะคะ การรับประกันนะคะ ถ้าเป็นของรุ่นธรรมดานะคะ จะมีการรับประกันคอยมอเตอร์นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สอง ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนบอร์ดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง ปีเท่านั้นค่ะ ส่วน Arrow by Commando ตัวนี้นะคะ เรารับประกันคอยมอเตอร์นานสูงสุดถึง ห้า ปีเต็มเลยค่ะ ส่วนแผงวงจรนะคะ เรารับประกันให้นานสูงสุด สอง ปีเต็มเลยค่ะ เห็นได้ว่าคุณภาพนะคะ ของ สอง รุ่นนี้ต่างกันมากๆนะคะ แล้วก็การรับประกันก็ต่างกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องเคลมสินค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามี ตัว Serial Number ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นบาร์โค้ดค่ะ เป็นบาร์โค้ดที่ติดอยู่ที่ฝามอเตอร์ หรือว่าบอร์ดมอเตอร์นะคะ หรือว่าจะติดอยู่ที่กล่องของมอเตอร์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ถ้ามีปัญหาหรือว่า ลูกค้าต้องการจะเช็คสินค้าเช็คประกันสามารถถ่ายตัว serial ตัวนี้นะคะ ส่งกลับมาให้ที่บริษัทนะคะ เพื่อเช็คกับทางซอฟต์แวร์ของทางบริษัทได้เลยค่ะ ทำให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้มั่นใจถึงการเคลมสินค้าของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเทียบจุดต่อจุดของรุ่นธรรมดาและมอเตอร์ Arrow by Commando สองรุ่นนี้แตกต่างกันไหมคะ พี่ๆคงเห็นแล้วนะคะ ว่ามอเตอร์สองรุ่นนี้มันแตกต่างกันจริงๆ ส่วนราคานะคะ พูดได้เลยค่ะว่าเทียบเท่ากัน หรือบางทีตัวนี้อาจจะคุ้มกว่าด้วยนะคะ เพราะว่ารับประกันนานมากกว่า แล้วก็วัสดุภายในนะคะ ดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากจะสอบถามสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่ แอส ไอ วิน อิท นะคะ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากให้จูนมารีวิวแบบนี้อีก หรือว่ารีวิวมอเตอร์รุ่นไหนอีก สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจูนจะมารีวิวสิ่งดีๆแบบนี้ให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย